บ่าย 3 โมงเย็นของวันที่ 19 สิงหาคมครับพามาเที่ยวชายหาดป่าตองครับผม ก็ ชายหาดป่าตองคนเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับคือชายหาดป่าตองของวันที่ 19 สิงหาคมพศ 2567 นะครับ จะเห็นฝั่งทางโน้นนะครับผม เป็นส่วนกลางๆของชายหาดนะครับ จะเห็นมีแต่นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ มีเล่มล่มล่อนเจ็ตสกี ฝั่งทางนี้ก็มีเรือ อะไรเขาเรียกเรือกล้วยหรือเปล่าครับ <laughs> หาดป่าตองก็จะคึกคักอย่างนี้แหละครับผม คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินซูมไปอีกสักนิดนึง ลองเดินไปอีกสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับผม โอ้คนเยอะมากนะครับคลื่นถือว่าสูงนะครับ คลื่นถือว่าคลื่นแรงนะครับหน้านี้หน้าพายุนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยว อยู่มุมไกลโน้นตามที่บอกแล้วครับ คนเยอะมากครับผม โน่นครับ ก็พามาเที่ยวหาดป่าตองครับผม ปีนี้คึกคักมากครับ อ้าวร่มร่อนกำลังลงพอดี โอ้ ลงแล้ว พร้อมกับคน ดูแลร่มร่อนนะครับ สุดยอด